สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด โมเมนต์ดีๆ มีได้ไม่รู้จบ คอบอลคอช้าง คอเดียวกัน โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ Powering the future Empowering the people.
อ่ะมาถึงอีกหนึ่งฮวงจุ้ยที่เป็นเทพเจ้าที่
ครับ เดี๋ยว ใจเย็นฮวงจุ้ยเลยตุ๊กตา
อ้าวนี่ไม่ใช่ฮวงจุ้ยของบ้านที่เขาฮวงจุ้ยตั้งแต่ต้นทางค่ะ
อันนี้เป็นเทพที่เราไหว้ทุกวัน
ไม่ใช่ตุ๊กตาของสะสม
ของใครเนี่ยของใครของพี่บอยเหรอคะ
ใช่ของพี่บอย
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่บอยที่ถามหน่อยอันไหนมีตัวไหนที่แบบเป็นตัวหายากไหม
ครับ ไม่แพงมากครับ
ที่บอกได้ที่บอกเมียได้
เขาไม่บอกคุณหลอกฝันไปเถอะแม่
ก็หลักแบบหลักพันหลักพันกลาง
เอ้
อุ้ย
ยมันจะทำไมชื่อได้ถูกจัง
ถ้า มาถามทางนี้ว่าหลักพันมีอยู่จริงหรือเปล่ามาถามทางนี้
ถามปลาก็หลักพันถามนี่ก็หลักพันเห็นซื้ออะไรเข้าบ้านแล้วเห็นแกะสลากออกหมดเลยไม่เคยเห็นราคาสักอย่างเลย ห้องนอนค่ะ
เออ
ๆข้างนอกก็จะโล่งๆสบาย
นะเขาก็แบ่งโซนให้กับเนี่ยพี่ผู้
เออ
ห้องแต่งตัว
ใช
ใหญ่เท่าส่วนที่นอน
่ ใช่ ใช่
เพราะว่าเราชอบวิ่งเล่นเป็นสามารถเฮโดและเฮโดได้
อะไรวะ
เฮโดคือ
เล่นแบบเหมือนอินเดียวิ่งไล่กันแก้ผ้าแล้ววิ่งไล่กันที่รักเฮโดละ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  แล้วก็ซ้ายมือเป็นห้องกินข้าวพี่ก๊อฟมีของกินรออยู่ใช่เป็นห้องกินข้าวในห้องนอน
โอ้โห
โอ้
เป็นไอเนี่ยข้าวเม่าอ่ะข้าวเม่าทอด
คืออะไร
เอาข้าวเม่าทอด
ขี้นี่แหละพี่
โอ้นี่คือในฝันเลยป่ะ
ห้องน้ำสวยมาก
ในฝันค่ะ
อยากมีอ่างจากุซี่อย่างนี้
นี่ แล้วคือดูสิมีทีวีอยู่ที่อ่างไง
อยากมีอ่าง ความฝันคืออะไรรู้ป่ะที่กลับมาจากบ้านเหนื่อยๆฉันจะเปิดน้ำร้อนไว้ตีฟอง
เออ เออ
bubble แล้วใส่เกลือหอมเปิดทีวีจิบแชมเปญตั้งแต่มาอยู่บ้านนี้หนึ่งครั้งถ้วน
แล้วก็
ใช่
หนึ่งครั้งถ้วน
โดยมากเป็นแบบนี้
คือรู้เลยว่าบ้านหลังเนี้ยพี่ผู้อ่ะเขาสร้างขึ้นด้วยความแบบด้วยสิ่งที่เขาอยากจะให้มี
ผัวเมียพอๆกัน
ใช
อยากจะให้เป็นเอาความฝันทั้งหมดเลยจริงๆนะมาทำอ่ะ
่
ใช่ถึง
ถามจริงทำบ้านหลังนี้ทั้งหมดกี่ตังค์
ช่างมันเถอะ
อย่าไปรู้ เวลารู้แล้วใจมันสั่น
เดี๋ยวไปดูความสุขไปเจอหลาน
เออ
ไปเจอหลาน
ไป
เดี๋ยวเราบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเดี๋ยวพอตอนนี้เราจะเจอเด็กๆนะเราก็เลยขออนุญาตใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
ไปค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตาคุณยาย
โอ้โห
สวัสดีครับ
เห็นได้ไหม
โอ้ได้ครับเอาออกัทีวีได้
สวัสดีคร บ
ทา
ครับ
รารับแขกมากเลยลูกทาราว่าไงลูกสวัสดีนะคะ
นี่ทารา
คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
วายุ คุณยายคุณตาแล้วก็พี่เลี้ยงที่บอก
พ่อสวัสดี
พี่
แล้วบ้านหลังใหญ่โตมันมาอยู่แค่ตรงนี้ไง
นี่ห้องของเล่นไง เด็กๆเขาก็จะไปอยู่ห้องนี้กันทารา
ทาราคะ
น้อง ทาราคนนี้น้องชายชื่ออะไรลูกวาอะไร
อะไรนะ
นี้วาวาดู
วายุ
วายุ
วายุจะใกล้จะขวบ
เออ
ทารานี่เหมือนพี่ชมพู่มากก็จะ
ทาขี้มูกอีกอะ
ใช่
แบบว่าสนุกสนานรับแขก
ใช่
วายุก็จะไม่มีปากไม่มีเสียงเป็นพี่บอยเลย
เขาเพิ่งพูดไม่ได้ไง
ถามคุณตาคุณยายดีกว่า พอมีหลานมาแล้วเป็นไง มีความสุขมาก มันเติมเต็มครอบครัวเนาะ
ภูมิใจไหมลูกสาวสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรง
ไม่ต้อง ร้องไห้นะพูดเฉยๆ
แต่พี่ชมพู่เขาขยันไงคือนอกจากงานในวงการบันเทิงแล้วอะเขาก็มาทำอะไรจุกจิกจุกจิกเขาบอกล่าสุดที่ไปทำก๋วยเตี๋ยวอะไรอะ
อืม
เตี๋ยวคนชน เป็นสูตรดูดี30 ปี
เออ
มันเกิดจากช่วงโควิดอะหนูโดนแจ็คพอตกักตัวทุกรอบจะต้องไปเจอคนที่เป็นโควิด
เออ
ก็เราอยู่ในวงการไง
แล้วจะต้อง
ใช่
แล้วก็แบบก็ต้องโดนกักตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่พอแบบเฮ้ยพอมันโดนหลายๆครั้งเข้ารายได้มันที่เราจะได้มันก็แบบหายไปเฉยเลยเว้ยที่เราคิดเอาไว้อะ
เออ เออ
เราต้องมีรายได้เข้ามาหลายๆทาง
อืม
ของกินไหมล่ะ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคนกินได้ทุกวันพกไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดก็ได้
เออ ใช่
แล้วจะทำเจ้าไหนถึงจะอร่อยเฮ้ยคนชลบุรีนี่หว่าก๋วยเตี๋ยวดูดีชลบุรีมันมีมาตั้ง30 กว่าปีแล้วแล้วเราก็เป็นขาประจำตั้งแต่รุ่นคุณแม่
เออ เออ
เลยโทรหารุ่นลูกเขา
เออแล้วเขาว่าไง
มาทำกับพี่ไหมพี่อยากทำก๋วยเตี๋ยวดูดีเสิร์ฟถึงบ้านเขาบอกเอาดิพี่ผู้
เออ อ่า
ก็เลยลองคิดสูตรลองคิดอะไรจนออกมาเป็นเนี่ยเตี๋ยวคนชน by ชมพู่ก่อนบ่าย
โอ้ยพูดขนาดนี้เนี่ยมาบ้านมีให้ชิมปะเนี่ยจะได้รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า
เดี๋ยวอย่าใช้คำว่าชิมมีให้กินไหม คือถ้าชิมคุณจะได้คำสองคำนะ
หนูจะบอกเลยว่าอันนี้ไม่ได้โกหกนะที่บ้านหนูอ่ะหนูจะหั่นผักบุ้งซอยลูกชิ้นเนื้อหมูอะไรเงี้ยจะเตรียมไว้อยู่ในอับของหนูอ่ะอุ้ยอับ
อืม เออ
มี
อยู่ในกล่อง
เออกล่องมีพร้อมเลยเหรอ
พลาสติกแล้วใส่ในตู้เย็นเวลาจะกินนะแค่ต้มน้ำร้อนแล้วทุกอย่างใส่เข้าไปก็กินได้เลย
อ้าว
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงดิ
พ่องั้นเดี๋ยวหนูลงไปกินเตี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเราอย่าดูหิวโหยขนาดนั้น
อะไรมาเร็ว
ไม่ได้กินข้าวมาทำงานหรอ
มาเร็ว
เนี่ย
กินตับเปล่ากินตับเปล่า
อ่ะ กินตับกินตับกินตับ
อยากกินตับไหม
ชอบมาก
เหรอ
ตับแบบไม่สุกด้วยนะ
โอเคแล้วก็อันนี้เป็นเส้นเล็กนะคะ
รอกี่นาที
รอ 2-3 ปี
โอ้โห
ช่วงนี้เห็นพี่ทิพย์เขาขายเสื้อผ้ามือสองออนไลน์ขายดิบขายดี จนแพ็คแทบไม่ทัน แล้วยิ่งใกล้วันหยุดยาวแล้วด้วยแล้วก็มาลุ้นกันค่ะ ว่าลูกค้าจะได้รับของทันไหม กดกริ่งหน้าบ้านกับไปรษณีย์ไทย
พี่ทิพย์ครับ
อ้าวว่าไงจ๊ะ
เย็นนี้เราไปกินราเมงกันดีไหมครับนี่ผมอยากกินมาหลายวันแล้วนะ
โอ้ยไม่ได้เลยนี่ลูกค้าสั่งของเยอะมากนี่พี่ต้องนั่งแพ็คของอยู่เนี่ยโอ้ยเยอะมากไปหมดเลยไม่ได้อะมีเวลาไปกินอะวันเนี้ย
พี่ทิพย์มันไม่ใช่ปัญหาเลยเดี๋ยวแจ็คไรเดอร์ช่วยแพ็คแป๊บเดียวเสร็จมา
อุ้ย เดี๋ยวทำอย่างเงี้ยหวังผลหรือเปล่า
มา ให้เขาหวังผลกันทำนี้เขาไม่ต้องหวังผล
โอ้ยเสียงสูงขนาดนี้อีกนิดเดียวก็จะโซปราโน่แล้วอ้าวช่วยพี่แพ็คของหน่อยเร็ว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  โอ้ยขอบคุณนะแจ๊คเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ถ้าไม่ได้แจ๊คนะพี่ก็คงแพ็คไม่เสร็จหรอก
แน่นอน
นะอย่างเงี้ยต้องให้รางวัลสักหน่อยแล้วแหละ
ให้ 2,000
200
ทำไมลดเยอะจัง
นี่ถ้าต่อมาเดี๋ยวเหลือ20 นะ
โอ้
อุ้ยว่าแต่เดี๋ยวแพ็คของเสร็จแล้วนี่นะเดี๋ยวพี่ต้องเรียกให้พี่ปรายมารับเดี๋ยวพี่จะใช้บริการ
ย
Pick Up Service
เฮ้ยเดี๋ยวนี้สะดวกขนาดนี้เลยเหรอ
สะดวกมากเนี่ย @ThailandPost แค่เนี้ยเข้าไปที่ไลน์
ป๊า โธ่
เรียบร้อยละเดี๋ยวบ่าย 3เจอกันกับพี่ไป
โอ้ย แหมพูดถึงก็มาเลย
โอ้ยรถมาแล้วเอาแจ็คขนของออกมาแล้ว
โอ้พี่ปายนี่มาไวมากเลยอ่ะ โอ
หุยน่ารัก้มากเลยอ่ะมารับฝากของนอกสถานที่ถึงบ้านเลย
ถูกต้อง
อุ้ย
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ไปรษณีย์ไทยสวัสดีครับวันนี้เลือกส่งแบบไหนดีครับ
พี่ไปแล้วเหรอ ลืมเลยส่งด่วน EMS ค่ะเอ๊ะว่าแต่พรุ่งนี้วันหยุดอ่ะลูกค้าที่เขาจะได้รับของทันไหมอ่ะ
ครับ โอ้โหทันแน่นอนครับเพราะเราให้บริการรับฝากนำจ่ายทุกวันแบบไม่มีวันหยุดเลยครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยครับ
โอ้ยแบบนี้ก็สบายใจ อะได้ฟังแบบนี้เอายื่นของให้พี่ไปสิลูกค้าเราได้รับการดูแลอย่างดีโอ้ยขยัน
สวัสดีครับ
ครับผม
ขันแข็งไม่มีวันหยุดอะ
พี่ครับ
ครับ
เอาของขึ้นรถนะครับผม
ได้ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ก่อนที่เขาจะเป็นไปมากกว่านี้
ยินดีให้บริการครับ
ขอบคุณนะคะ วันหลังมารับฝากบ่อยๆนะจ๊ะหนุ่ม